สวพ.อุบลช่วยประชาชน
มีข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอุบลราชธานีนะคะ อยากจะนำเสนอสักนิดนึงค่ะ เป็นเรื่องของ เห็นบอกว่าเป็นชาว
เขมรนะครับ
กัมพูชา
กัมพูชา
นะคะเกิดอาการคลุ้มคลั่งก็น่าจะเป็น
ครับ ครับ
แรงงานข้ามชาติเนาะที่เข้ามาทำงานที่อุบลราชธานีค่ะ
ครับ ครับ หนุ่มเขมรเนี่ย
มี ใช่เมื่อวานนะคะ เวลาประมาณ 10:45 น.ค่ะ ได้เกิดเหตุหนุ่มชาวเขมรเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะ
อืม
ปีนขึ้นหลังคาตึก3ชั้นกลางเมืองอุบล นะคะ
ครับ
อันนี้เขาคลุ้มคลั่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลั่งหรือว่า เหมือนกับเครียดด้วยปัญหาอะไรก็ไม่ทราบนะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะโดยพันตำรวจตรีโสพลประดาซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีนะคะได้รับแจ้งว่ามีเหตุชายคลุ้มคลั่งปีนขึ้นไปบนหลังคาตึกตรงข้ามกับสำนักงานของโสพลเคเบิลทีวีซอยบุรพาใน3ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะพร้อมกับกู้ชีพ การกุศลอุบลราชธานีค่ะในที่เกิดเหตุคุณกมลก็
ครับผม
พบชายนะที่ชื่อว่านายการินมั้ง
ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมอ่านช่วยไหมครับ <chuckles> นายการิน
การินค่ะนายการินภาษาไทยนี่แหละ ไม่ทราบนามสกุลค่ะ
ครับ
ทราบแต่ว่าเป็นชาวกัมพูชา
ครับ
อายุประมาณ38ปีนอนคว่ำหน้าอยู่บนหลังคาตึก3ชั้นซึ่งไม่มีคนอาศัยอยู่นะคะเพราะว่าตึกนี้เนี่ยเขากำลังเหมือนจะเปิดให้คนเช่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการเจรจากว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ครับ
นายการินเนี่ยก็ไม่ยอมลงจากหลังคาตึกแต่อย่างใดค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยกู้ชีพก็เลยตัดสินใจใช้บันไดเนี่ยปีนขึ้นไปนะคะโดยปีนจากอาคารข้างเคียงขึ้นไปล็อกตัวนะคะแล้วก็นำลงมาด้วยความปลอดภัยนะคะ
อืม ครับโอ้โฮ
แต่ว่าช่วงที่นำลงมาเนี่ยนายการินก็เริ่มมีอาการเหนื่อยอ่อนแรงนะก็คงสู้กับตำรวจไม่ได้แล้วล่ะเพราะหมดแรงแล้วนะคะจากการสอบถามค่ะก็จับใจความได้ว่า
อืม ครับ ครับ
นายการินเนี่ย
ครับ
มาเยี่ยมญาติที่นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นะคะซึ่งโรงพยาบาลนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ300เมตรแต่ก็ไม่ทราบเขาบอกว่าเขาไม่ทราบว่าป่วยเป็นอะไร
ครับ
นะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางกู้ชีพก็ทำการปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้เนื่องจากนายกาลินเนี่ยยังคงมีอาการคลุ้มคลั่งอ่อนเพลียนะคะจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นนี้พบว่าไม่มีทรัพย์สินใดๆได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการลงบันทึกที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานส่วนนายกาลินก็คาดว่าน่าจะเครียดนะคะเนื่องจากญาติป่วยนะคะหรือบางทีก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวนะคะยังไงตำรวจก็อาจจะมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม ๆ ครับ อืม
สวพ.อุบลช่วยประชาชน